สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น คิว เอ นะครับ คิว เอ มันกลับมาอีกแล้วพี่ กลับมากลับมา กลับมากับคำถาม เพื่อนๆสงสัยอะไรก็ลองถามเอามาดูนะครับ เหมือนเดิมนะหน้าร้านเปิดแล้วนะครับ ใครอยากไปช้อปปิ้งที่หน้าร้านไปได้ ร้านผมอยู่ที่ เจ เจ Mall ชั้นหนึ่ง ห้อง เอฟ สามสองหก ถึง เอฟ สามสามศูนย์ รีบไปหน่อยนะ ใกล้จะปิดแล้ว <laughs> ปิดอะไรพี่ปิดร้านปิดกี่โมงไม่ไม่ ใกล้จะปิดกิจการแล้วนะครับ <laughs> เอ่อไม่ได้ปิดกิจการหรอก ก็คือเปิดเหมือนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราจะมีผ่านออนไลน์เข้ามาเพิ่มเสริมเติมนะครับ แล้วก็ส่วนต้นทุนที่มันเป็นต้นทุนค่าเช่าค่าอะไรอะผมก็พยายามยุบตบร้านลงมา ให้ของมันมีเยอะมากขึ้นนะครับ เรามีช่องทางการขายทางออนไลน์ของเราเองด้วยนะครับ ซึ่งเราจะสามารถปรับลดราคาแถมนั่นแถมนี่ให้เพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวไหนที่ลดไม่ได้หลังชนฝาจริงๆ ก็ต้องกราบขออภัยด้วย เพราะว่าน้องขายได้ราคาที่เขาตกลงกันก็คือแค่นั้นเลยครับ แต่ก่อนเนี่ยมันมีราคาตกลงนะ ก็ยังบวกกันขึ้นได้ เนื่องจากต้นทุนค่าเช่าค่าแรงของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน คุณคิดดูนะครับ สมมุติว่า ผมขายกรรไกรอันเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องค่อยเข้า เรื่องมีนิดเดียว <laughs> คุยก่อน คุยกูก่อนกูเหงา เออ คุยก่อน สมมุติกรรไกรอันเนี้ยยี่ห้อเดียวกันแบบเดียวกันเด๊ะเลยนะครับ วางขายอยู่ริมถนนไม่มีค่าเช่าค่าที่ วาง วางหลบเทศกิจเอาอะครับ ก็ ก็อาศัยเหลียวว่าเขามาก็เก็บอะอ่า ราคาหนึ่งนะ ราคาหนึ่งเอาต้นทุนมันเท่ากันเลยนะครับ วันดีคืนดีขึ้นไปวางขายบนห้าง เอา เอา เอาบนห้างแถวๆประตูน้ำแล้วกันอะ อีกราคาหนึ่งนะ ต้นทุนสินค้ามาเท่ากัน เราไม่ต้องคุยกันที่ซื้อเยอะซื้อมากนะในปริมาณของซื้อส่งนะเวลาอันนั้น อันนั้นเราอาจจะไปบีบได้แต่ต้องเป็นเศรษฐีจริงๆ เจ้าใหญ่จริงๆถึงจะกดราคาลงได้ไปอีกสัก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ในวอลุ่มที่แบบหนึ่งล้านชิ้นอ่ะโอเคว่าไป ทีเนี้ยเหมือนกันเลยแม่งไปวางอยู่พารากอนน่ะ คุณว่าราคาเท่ากันไหม ถึงต้นทุนเข้ามาเท่ากันแต่ราคาขายก็อาจจะไม่เท่านะครับ ซึ่งลูกค้าสามกลุ่มนั้นก็ไม่ใช่ลูกค้ากลุ่มเดียวกัน ปัจจุบันมันมีออนไลน์เข้ามาแล้วนี่ พอออนไลน์เข้ามาแล้วปุ๊บเราก็ต้องมาคุยพี่เอาไงอ่ะ ก็เป็นราคาเดียวกันแล้วกันถ้าอยากจะขายออนไลน์อ่ะ ปุ๊บขายออนไลน์ออนไลน์มีอะไรอีกมีค่าแพลตฟอร์มอีกก็ต้องบวกขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นที่ถูกที่สุดคือซื้อที่ผม ยกหูมาเลย พี่มีดตัวนี้ราคาราคานี้ครับ ผมขายได้เท่านี้เลย ถ้าจับอยากสนใจจะไปซื้อในออนไลน์คุณมีคูปองมีอะไร ผม list ให้บวกราคาขึ้นไป ราคาหนึ่ง พี่ครับผมมาหน้าร้านผมอยากจะรูดบัตรเครดิตได้ไหม รูดได้ครับ ขอขายอีกราคาหนึ่งนะ เพราะบัตรเครดิต เพราะผมต้องไปจ่ายบัตรเครดิตเขาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็คือกำไรผมไม่เหลือเลย พูดง่ายๆ พูดตรงๆ ไม่สามารถอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆได้ นะครับ บอกกันตรงๆตรงนี้เลย เพราะว่ายุคนี้จะเป็นยุคที่ขายสินค้าในราคาที่ต่ำที่สุดแล้ว เพราะว่า ลูกค้ากับต้นทางสามารถมาเจอกันได้โดยตรงเลยพ่อค้าคนกลางอย่างผม ไม่มีประโยชน์แล้วครับ ตอนนี้ผมทำได้อย่างมากก็คือเหมือนเหมือนขายของให้ให้ซัพพลายเออร์เขาอะก็เป็นตัวแทนขายเป็นมือเป็นตีนให้เขาหน่อยแค่นั้นแหละแล้วก็ได้ margin นิดเดียวไม่เหลืออะไรเลยครับก็โอเคฮะพอไม่เหลืออะไรเลยผมก็ไม่มีต้นทุนผมว่าไม่มีเงินไปจ่ายค่าเช่าใช่ไหม ในกลุ่มสินค้าพวกเนี้ย พอไม่มีเป็นเงินไปจ่ายค่าเช่ากำไรบางมากผมก็ยกเลิกดิ ใช่ไหมครับผมไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้แล้วผมเอากำไรมาจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตค่าอุปกรณ์ในการถ่ายของผมที่นี่แทนนะครับในสินค้ากลุ่มพวกเนี้ยกลุ่มที่มันมีเส้นที่ขีดอยู่ส่วนบางกลุ่มยังพอมีกำไรกันเขาไม่ไม่กดราคากันลงมายังพอมี margin กันบ้างยังพอหายใจกันได้บ้างก็ยังขายอยู่ครับก็คือเป็นต้นทุน เอ่อเป็นกำไรที่ได้อะเออมันอาจจะหนากว่านี้หน่อยนะพูดตรงๆนะค้าขายมันต้องมีกำไรบ้างก็เอาส่วนต่างเนี่ยไปจ่ายค่าเช่า ถ้าผมขายได้เยอะมากขึ้นผมก็มีกำไรมีเงินเดือนแต่ถ้าผมเดือนไหนผมขายไม่ได้ผมก็ขาดทุนต้องควักเนื้อไปจ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟอยู่ดีใช่ไหมครับ อืม อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วยเนาะถ้าคนค้าคนขายจะเข้าใจครับหรือคนก็เข้าใจก็ธรรมดาเป็นเรื่องปกติซื้อบะหมี่เกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวข้างทางเขาทำให้กินก็ชามละสามสิบสี่สิบห้าสิบก็แล้วแต่ หรือมึงจะทำเองที่บ้านนะมีเวลาทำไหมล่ะถ้าอยากทำก็แล้วแต่นะครับหรือถ้าหิวแล้วก็เดินไปซื้อกินเอานะฮะ เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเลยของผมเนี่ยเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเลยไม่ต้องไปต่อราคาร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเขาก็ลดให้คุณไม่ได้ครับเราก็ไม่เคยไปต่อราคาร้านก๋วยเตี๋ยวนะ เขาทำมาเขาพอมีกำไรเลี้ยงชีพอ่ะเขาก็ยังทำพวกนี้เขาก็ยังขึ้นมาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เหมือนเดิม นะครับคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเข้าใจตรงนี้ที่ผมพูดตรงนี้ให้คนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่บางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจ มีครับมีจริงๆนะ <laughs> ทำเป็นเล่นไปนะมีจริงนะว้ยอ่ะวันนี้นะครับมากับคำถามเพื่อนๆนะฮะ พี่ครับ ผมเคยไปอ่านหนังสือมาในตำรงตำรา ไอ้มีดพกในเนี่ยมันคืออะไรครับพี่ อืม คุณเคยได้ยินคำว่ามีดที่พกในไหมอ่ะตอบคำถามมันคืออะไรเดี๋ยวผมเฉลย มีดพกในเอาคำมาแค่นี้แหละความหมายของมันอ่ะพี่มีดที่พกในมีไหม บัคนะครับ บี ยู ซี เค อ่า มีดพกในพี่อ่ะพี่ได้คำตอบยังห้ามโกงนะเว้ยเฮ้ยเล่นกับผมห้ามโกงนะ ห้ามโกงนะเว้ย ได้คำตอบยัง อ่าอันนี้ ผมมากับซาเลนมูครับ อ่าห้ามโกงนะเว้ยได้คำตอบยังมีดพกในมันลักษณะหน้าตาเป็นไงอ้าว ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบแอด มีดที่ใช้พกในนะครับ มันไม่มีคำนิยามหรอก มันไม่มีคำนิยามคำจำกัดความจนวันดีคืนดีก็ผมก็เข้ามาในวงการมีดเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเจอ กูรูท่านหนึ่งที่เขาทำเรื่องเกี่ยวกับมีดและปืนนะครับอ่าเขาก็มีเรื่อง มีความรู้หลายๆอย่างมาเล่าให้ฟังนำเสนอผ่านสิ่งที่เขาเรียนรู้นะครับก็คนนี้ก็เป็นครูผมอีกคนนึงนะครับว่าเลยเขาก็เป็นครูผมอีกคนนึงนะครับก็รู้จักกันนับถือกันนับนับถือแกนับถือความคิด การตลาดแก การหาข้อมูลผมก็ศึกษาก็ศึกษาจากตำราที่แกศึกษามาต่อนั่นแหละครับก็ศึกษาไปนะครับก็คือบางทีเราต้องมีแหล่งรวมข้อมูลสักบางข้อมูลชุดข้อมูลนี้เราซึบเข้าไปได้เลยตรงนี้เป็นชุดข้อมูลโอเคเราเข้าไปเรียนรู้ก็ ดาวน์โหลดลงมาเลย ในขณะที่เราก็ต้องศึกษาอย่างอื่นด้วย ก็ไปดาวน์โหลดตัวนี้ตัวนี้นี้เอาภาพกันในเวอร์ชันภาษาไทยมั่งภาษาอังกฤษมั่งแล้วแต่นะครับสรุปสุดท้ายออกมาเป็นอันนี้ มีดพกในคืออะไรวะพี่ มีดที่เขาใช้พกข้างในอะครับ พกติดกับผิวหนังเราเลยฮะ วันนี้ห้ามลามกนะฮะ <laughs> พกติดกับผิวหนังเราเลยครับ อืม ใช้พวกบรรดาอารักขาต่างๆนะครับเช่นตอนเช้าคุณวิ่งกับประธานาธิบดีอย่างเงี้ยใส่กางเกงขาสั้นวิ่งต๊อกแจ๊กต๊อกแจ๊กกางเกงมาลีเลยวิ่งต๊อกแจ๊กต๊อกแจ๊กอยู่นะครับ บางท่านก็วิ่ง บอดี้การ์ดชุดสูทก็มีไม่เป็นไรชุดสูทแล้วก็พกกันเต็มที่นะครับส่วนที่ประกบใกล้ๆตัวจริงๆนะครับก็วิ่งใกล้ๆก็แต่งตัวคล้ายๆกันน่ะก็คือดูแลอารักขามีอย่างมากแม่งก็มีดเล่ม ไม่พกปืนไปวิ่งหรอกมันแกว่งนะครับแล้วจะพกยังไงละมีดอ่ะ พกใส่กางเกงวิ่งใช่ไหม มันก็ลำบากนิดนึงนะครับก็จะเวียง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 หน่อย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแก้ปัญหาโดยที่เฮ้ยถ้างั้นเราพกข้างในข้างในกางเกงนี่เลยไหม ข้างในนี้เลยอะนะครับอ้าวเราจะพกข้างในนี้มันไม่แสบผิวหรอวะ ก็ใช้ รุ่นที่มันเป็นสแตนเลสสิสแตนเลสเรียบๆแบบนี้นะครับมันจะได้ลดการเสียดสีลง เสียบเข้าไปตรงนี้เลย ข้างในแบบนี้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็เอาเสื้อคลุมไว้หน่อยนะครับแล้วคุณก็ไปวิ่งออกกำลังกายครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะดึงเชือกให้แน่นหน่อยถ้ามีดคุณมันรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักถ่วงเยอะไปนะครับ มันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับมันก็ไม่จับประเจิดประเจ้อสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังพอมี เครื่องมือในการแก้ปัญหาบางอย่างที่อาจจะเกิดกับคุณ ขึ้นมาได้นะครับเขาก็เลยเห็นประโยชน์ของเฮ้ย ไอ้มีดสแตนเลสพวกนี้เราเอาไปทำอะไรได้มั่งนอกจากบางทีเราจับแล้วเราเพียงเราเฮ้ยมันลื่นมือว่ะหรือมันก็สวยดีนะก็แค่ด้ามแต่อรรถประโยชน์ของมันล่ะ อย่างที่อย่างที่น้องเขาถามครับนี่คือ ใช้พกใน แบบนี้ นะครับคุณจะนั่งจะเดินจะเหินอะไรมันก็ ไม่ขึ้นมาเสียบพุงคุณแน่แต่ให้รู้ๆให้คุณรู้ว่าคุณมีมีดอยู่หนึ่งอันพกติดตัวกับกางเกงวิ่งกับชุดที่ดูไม่ค่อยจะเป็นอันตรายกับใครสักเท่าไหร่ ระวังนะเว้ย ไม่อยากจะบอกเยอะเดี๋ยวไปทำตาม <laughs> สังเกตดูก็ได้นะครับทีนี้ถ้าคุณรู้แล้วหลักการแบบนี้ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าไอ้คนที่มามันมีอะไรติดมาบ้างแต่งตัวโปร่งๆโล่งๆรู้สึกจะไม่มีเหี้ยอะไรเลยตบกระบาลมั่งเล่นสักทีดีมั้ง ไม่แน่นะเว้ยไม่แน่นะ ไอ้เหี้ยเนี่ยหนึ่งเล่มมาเอามึงตายได้เลยนะผมบอกก่อนนะฮะ แต่งตัวก็ลกก็ลกเนี่ยมันมีวิธีพกของมันนะพวกเนี้ยคือผมก็ไม่อยากจะบอกเยอะ <laughs> แต่โอเคไม่เป็นไรเพื่อนถามก็เป็นความรู้กันนะครับ ก็เล่าผ่านมีดให้ฟังนะครับว่าไอ้มีดสแตนเลสพวกเนี้ย นอกจากที่มันจะสวยแล้วเนี่ยเขาออกแบบมามันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับแต่สิ่งที่ผมไม่รู้จริงๆก็คือที่ผมไม่รู้นะ ไอ้มีดตัวเนี้ยคือเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันถ้าผมไม่รู้ผมไม่ใช่ original นะครับ เฮ้ยเราต้องการ requirement แบบนี้เราก็เลยคิดมีดที่มันมีความเรียบๆแบบนี้ออกมา ไก่เกิดก่อนไข่ มีความต้องการเกิดมาก่อนค่อยผลิตสินค้าตามออกมา อย่างที่สอง เริ่มคิดได้แล้วใช่ไหม ไข่เกิดก่อนไก่ เราไม่รู้จะผลิตที่อะไรแล้วเราก็เอาประกับเป็นสแตนเลสซะหน่อยละกันกับอย่างนี้เออมันก็สวยดีนะหรือใช้ประกับอลูมิเนียมมันก็อโนไนอโนไนได้เนี่ยผิวเรียบๆดีมันก็ออกตลาดออกเข้ามาในตลาด พอหยิบเข้ามาในตลาดคนก็ต้องหาวิธีคิดค้นว่าเราจะขายมันยังไงวะ งั้นเรานอกจากว่ามันจะสวยดูเรียบหรู เอาไปใช้ในเชิงยุทธวิธีพกในก็ดีมั้ง คุณว่าอะไรมันเกิดก่อนกันวะ มันไม่มีในตำรานะอันนี้มันไม่มีในตำรามันไม่ใช่หลักของฟิสิกส์มันไม่ใช่หลักของมวลแรงกด พิสูจน์ เรื่องเล่า มันน่าจะเป็นเรื่องเล่าถ้าถามผมคุณเททางไหนอะสอง choice คุณคุณว่ามันเททางไหนอะสอง choice ถ้าถามผมนะ ผมเทไปทางหลังมากกว่านะครับ คือผลิตออกมาแล้ว หาวิธีขายมันนี่เราจะขายมันยังไงวะแต่เรารู้วิธีการผลิตมาแล้วไอ้วิธีการผลิตมีดที่มันเป็นอลูมิเนียมเป็นสแตนเลสนะครับที่มันตั้งแต่ตั้งแต่เดิมโบราณโบราณเลยมันก็มีมาตั้งนานแล้วนะ มันทำให้มันสวยขึ้นน่ะก็ดูเป็นอีกแบบหนึ่งนอกจากมึงจะใช้ไม้จะใช้กระดูกใช้อะไรกันก็ใช้โลหะทำสิ มันมีมาตั้งแต่ยุคที่มันเป็นมีดเลยนะเป็นมีดไม่ใช่มีดพับเลยมันมีมาตั้งนานแล้วไอ้อย่างเงี้ย ผมก็เลยว่าเอ๊ะถ้ามันมีมาตั้งนานแล้วมันไม่ได้เพิ่งมีในยุคมีดพับนี่หว่ามันก็คงน่าจะเกิดจากการว่าทำยังไงดีวะหาจุดขายมันพกในแล้วกัน แล้วก็เล่าต่อกันมาเรื่อยๆเหมือนผมเนี่ยผมฟังก็เล่าต่อไปเรื่อยๆเหี้ยต้นทางนะไม่รู้นะมาอิงกับกูไม่ได้นะแต่ผมว่าผมลองดูแล้วมัน work ไปลองยังไงครูแว่น แต่ก่อนไม่ผมไม่ได้ลองกับเล่มนี้นะลองกับสไป Spyderco รุ่น Police นะครับก็คือลองตามชื่อรุ่นมันเลยอะนะแล้วก็มันจะมีรุ่น Police ที่เดี๋ยววันหลังผมมีของมามาให้ดูนะครับ เป็นรุ่นของมันเลยก็เป็นประกับสแตนเลสเลยแต่ว่าจะยาวนิดนิดนึงก็พกในเลยฮะพกในเสร็จกางเกง วิ่งสวนจตุจักรเลย วิ่ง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 ไม่มีใครรู้หรอกไอ้เหี้ยที่วิ่งแล้วพกมีดอ่ะ แล้วมีมึงคงบ้าอยู่คนเดียวไม่ได้ไปละอารักขาใครด้วยผมแค่ทดสอบดูว่ามันสามารถทำได้อย่างนั้นจริงๆไหม มันเป็นการทดสอบที่ง่ายมากผลลัพธ์ก็คือไม่มีปัญหานี่หว่า ก็ใช้ได้นี่ก็ธรรมดาไม่มีปัญหาเลยแล้วไอ้พวกมีดแบบนี้โดนน้ำโดนอะไรก็ไม่เป็นไรนี่แล้วก็ดูแลรักษาได้ ไม่มีปัญหาแล้วสุดท้าย ก็เหมือนเดิมแต่ก่อนเพื่อนเยอะสุดท้ายก็มาปุ๊บ put your hand on your head เพื่อนแม่งก็ค้นตัวไอ้สัตว์ แอะแอะมึงเอาอะไรมาเนี่ย อ่าเท่าไหร่ แปะ ไปละ คุณโดนค้นตัวบ่อยมากเลย <laughs> ดีมันเอาตังค์ให้นะเออ เขาก็เอาไปเล่าเรื่องต่อนะครับเพราะว่า เขาก็เหมือนเขาถามว่าเฮ้ยพี่มีดมือสองซื้อ มันไม่ได้ซื้อมีดมือสองมันซื้อ story ว่ามันซื้อจากกูไปเนี่ยแล้วมันก็ไปเล่าต่อในวงเล่าอืม มีคนแบบนี้มีผมไม่ใช่เป็นคนดังนะแต่บางคนเขาต้องการ reference มีดหนึ่งเล่มเนี่ยตั้งอยู่ในตู้ไม่แปลกนะฮะ ไม่แปลกที่จะมีคนซื้อไป แต่ถ้าไอ้มีดหนึ่งเล่มเนี่ยที่ตั้งอยู่ในตู้เนี่ยแล้วเราเคยดูว่าเฮ้ยแม่งอยู่ในหนังมาเวลนี่ว่ารุ่นนี้เลย เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเจอมีดเล่มนี้แล้วเราซื้ออยู่ในครอบครองแล้วเราก็เล่า story กับมันให้เพื่อนฟังได้ มันก็จะดูแบบ ดูสมส่วนดูละมุนดูมีเรื่องเล่าหน่อยเฮ้ยมีดเล่มนี้มันเคยอยู่ในเคยถูกถ่ายอาจจะไม่ใช่เล่มนี้นะแต่ว่าเป็นรุ่นนี้แหละเคยถ่ายอยู่ในหนังเรื่องนี้มึงลองไปดูดิเนี่ยกูก็หาซื้อมากูก็อยากได้ก็สวยดี อะไรประมาณนี้ครับก็คงเป็นเรื่องเล่าของคนที่เขาไปเล่ากันต่อนะฮะเพราะว่าคนที่เล่าต่อพวกนี้เป็น deal maker อืมเป็นนัก deal maker เขาจะต้องมีเรื่องราว เสียบที่ตัวเขาเสมอเพราะสิ่งที่เขาไปขายคือเรื่องราวครับ เรื่องราวการรู้จักคน นั่นเป็นการหาเงินอีกแบบหนึ่งของไอ้พวกไอ้มนุษย์เพื่อนของผมเหี้ยๆอย่างเงี้ย <laughs> นะฮะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับก็มาเล่าให้ฟัง มีข้อควรระวังด้วยนะ มา ซาเลนมู ยังไงวะพี่ยังไงวะพี่ข้อควรระวังใช่ไหม มีดพกในเนี่ย มันเป็นสแตนเลสถูกแล้ว นะครับ มันเป็นผิวเรียบถูกแล้ว แต่ถ้ามันเป็นผิวหยาบแบบเนี้ย ไม่ค่อยโอนะ เป็นผิวหยาบแบบนี้นะครับแต่โอเคอันนี้มันไม่ได้หยาบมากนะฮะ นี่ พอไหวไหม พอได้นะ พอได้มันไม่ได้หยาบมากพอได้แต่กำลังบอกว่า ถ้ามันหยาบมากๆมันอาจจะขูดผิวคุณได้นะครับอืมก็เป็นข้อบ่งชี้แต่ก็ไม่ใช่อะไรที่รุนแรงมากเพราะว่าไอ้ผิวหยาบที่มันทำมาของพวกผิวพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้หยาบมากอะไรนะฮะมันธรรมดามากนะครับมันไม่ใช่แบบไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมามันมันหยาบไปมันหยาบคาย อันนี้มันหยาบผิว เอาพี่ใช้เล่มนี้ได้ไหมอะถ้าผมต้องการจะพกแบบนั้นไม่มีปัญหา นี่ก็เป็นมีดที่ผมจะแนะนำให้คุณซื้อในราคาต่ำห้าร้อยที่ผมเคยเล่าให้ฟังครับมันเป็นมีดที่ดีนะครับที่คุณจะซื้อไปใช้งานได้เลย ไปดูคลิปเก่าๆนะผม compare กับไอ้นี่กับไอ้นี่ไปแล้วสองอันนะครับว่าเอ้ยคุณชอบแบบไหนอ่ะ คุณชอบมันไหมอ่ะคุณว่ามันโอเคกับการใช้งานของคุณไหมกับ budget คุณต้องการ อะไรจากมีดยี่ห้อ Buck ไหมอะไรเงี้ยหรือไม่พี่ผมฟังเรื่องพกในแล้วผมซื้อเรื่องเล่มนี้ไปเล่นดีกว่า ก็ <laughs> โอเคไม่มีปัญหา หรือ Buck เล่มนี้ก็น่าสนใจดีเออผมรู้แล้วมันมีจุดซื้อและจุดซื้อจุดขายของมัน มันคืออะไร ผมก็เอามาเล่าให้ฟังส่วนใครสนใจอยากจะรู้อะไรก็ลองถามมาดูได้นะครับ ลองปรึกษามาดูถ้าผมตอบได้ผมก็จะหาเรื่องมาตอบให้แบบนี้จริงๆวันนี้มันเป็นคิวของ Spyderco Resilient ขอเลื่อนเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ Spyderco Resilience Spyderco Ambitious พรุ่งนี้แล้วกัน ดีครับ